ว้าย ว้าย กูจะกรี๊ดทำไมเนี่ย สาม สาม สอง หนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Fahad Gamer.TV และวันนี้ เราจะเรามาอยู่ในเซิร์ฟ Universe Survival Season สอง เอ้ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
เงียบ
เงียบกริบเลย โอเค
โอ้ my god
โอเคอันนี้เป็นซีซั่นสองของ
นี่มันอะไร
Universe ของเรานั่นเองเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค ขอให้ทุกคนโชว์ฝีมือของตัวเองให้ออกมาให้เยอะที่สุด พร้อมแล้ว ไปเริ่มเล่นเอาชีวิตรอดกันได้เลย ไป เย้ โอเค มา วันนี้นะครับ เป็นวันแรกของการเปิดซีซั่นนั่นเอง มันอาจจะ lag นิดนึง เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ ทุกอย่างมันรีใหม่หมดเลย พวกระบบอะไรก็ยังไม่ได้สมบูรณ์มาก โอเค ตอนนี้เขาออกไปเข้าอีกนิดนึงนั่นเองเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ใช่ เน็ตพี่ ping เน็ตพี่ ping โอเค มาเริ่มเล่นเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่า หวังว่าเสียงมันอาจจะไม่พังนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาตัดต้นไม้แป๊บหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มระบบอะไรเลยซีซั่นนี้ มันอาจจะแหลกนิดนึงเซิร์ฟเพิ่งเปิดที่ว่าไปนั่นแหละ อือหือ ค้าง โอ้โห ค้างมาก มันเป็น มันเป็นที่เน็ตเราด้วย ถ้าเน็ตเราดีมันก็เล่น เล่นลื่นเลยแหละ เซิร์ฟอะ เออ ผมยังไม่ได้เปิดพิกัดช้างเลย พิกัดไอเนี้ย โอ้ย โอ้ย แหลก แหลก ไม่รู้มันแหลกอะไรมันเนาะ โอเค ตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟเต็มนะครับผม เต็มเลยแบบ โคตรเต็มเลยเลย เอ่อ ไม่สามารถเปิดอันนี้ได้ ตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟทั้งหมด สอง สี่ หก แปด อีกสองคนหนึ่งยังไม่ได้เข้ามาเนาะ ก็เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวเขาไว้เข้ามาเองแหละ ปึ๊บ โอเค โอเค มีคนเข้าเซิร์ฟเรื่อยๆเลย แล้วก็ออกเรื่อยๆ <laughs> น่าจะ lag เนาะ ที่ออกเข้าออกเข้าออกกันน่ะ น่าจะ lag โอเค นี่ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้น ก็เรายังไม่ได้เปิดพิกัดเนาะ เอาตาย ลาวา <laughs> ตายแล้วเหรอ วันแรกก็ตายซะแล้ว กิวเป็นนักออกแบบบ้านนะ ปึ๊บ อ่า ได้แล้ว อุ้ย โอ้โห เลวิน ใจเบิด นี่ หาอะไรได้เราเก็บไว้ก่อนวันนี้ หาอะไรได้เราเก็บไว้ก่อน เออ คิดว่า shop ครั้งนี้ น่าจะเป็น shop ที่ดีไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะ เออ ในถ้ำมันมีไอ้นั้นหรือเปล่าวะ iron iron อุ้ย ทองแดง ทองแดง มีคนตกตายรัวๆเลย เพราะว่ายังไม่ได้ เออมันเพิ่งเริ่มต้น ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้อ่า ต้องการ pickaxe หิน ต้องขุด ขุดหินสามก้อน โอ้โห แหลก อื้อหือ ได้ใจจริงๆ มา copper เนี่ย ถ้า copper มันเอาทำอะไรได้หลายๆอย่างเนาะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก อ้าว ล่วงไปแล้ว อุ้ย อันตราย อันตรายตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย โคตรเสียวเลย เดี๋ยวผมขอขุดหินไว้สักนิดนึงก็แล้วกัน อืม โอเค ผมก็จะพยายามถ่ายให้เป็น part เป็น part ให้ได้นะครับ ซีซั่นนี้ ผมจะพยายามถ่ายให้ได้เลยคลิป ให้ได้สักหลายๆตอนนิดนึง เดี๋ยวขอเรียงอุปกรณ์แป๊บนึง นี่ แล้วก็ต้องการเตาเผาด้วย นี่เตาเผาเก็บเอาไว้ ไม่ใช่อะไรหรอกครับไว้แบบนั้นแหละ เพื่อสงสารน้องๆคืนแรกเดี๋ยวผมก็จะปรับอันนี้ให้เรื่อยๆ คืนแรกคืนแรกปรับให้ก่อน แต่หลังๆจะไม่ปรับให้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้องออกแยกย้ายกันไง เออ สงสารสงสารน้องเขา เว้ย ได้ iron เอ้า ตายกับ iron golem หรือว่าฆ่า iron golem วะ มันแปลยังไงวะ มันแปลกับหลังใบหน้าหรือว่ามันแปลยังไงวะ อืม แหละ เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ปับ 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 ตายไปซักแก เฮ้ย กรง spawn monster เฮ้ย กรง spawn ว่ะ เอาแล้ว ผมไม่มี เฮ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อุ้ย กรง กรง skeleton เฮ้ย กรงสเกลอ่ะ กรงสเกลตรงนี้ เฮ้ย พิกัดอะไรวะ เอาแล้ว เจอกรง skeleton แล้วโคตรดีเลยเว้ย เดี๋ยวขอเจาะนิดนึง ให้มันไม่เกิด ใช่ใช่โดนไปเลย นายต้องโดนไฟเผาไปซะ อุ้ย ไปคาบตัวคาบอีก โอ้ เอาละ โอ้ย skeleton เดี๋ยวขอกินอะไรนิดนึงก่อน ยำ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  ปึ๊บ ใส่วัวไป กิ้งไก่แล้วกิ้งไก่ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ ฮึบ ค่ะ โอเค ตาย โอเค ผมจะกั้นเอาไว้ด้วยดิน นี่กรง spawn monster อู้ ของไม่ดีทั้งนั้น เก็บมาเหอะ <laughs> โอ้ย คุ้มไหมเนี่ย ลงมาเนี่ย เดี๋ยวขอขุดโคแป๊บหนึ่ง ไส้มันมาก ตายไปเถอะ โอเค เดี๋ยวผมขอกินเนื้อแป๊บหนึ่ง หิวหิวหิว หิว เอาลู บ้านล้างว่ะ สะอาดเลยแหละทีนี้ ล้าง ตึกโบะ หวังว่าน่าจะขำกันสักนิดนึงนะ โอ้ เฮ้ยเราเจอเมซาวเอ้ยไม่ใช่ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยได้ string ว่ะ potato เอ้ยเราก็มีของกินนะเนี่ย potato นี่แหละ แต่มันของกินเรา เอาไปให้หมด เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด อย่าให้เหลือ ทำยังไงดีอ่ะ มันเป็นซอมบี้ชาวบ้านหมดอ่ะ โอ้ยแล้วมาอยู่ที่ไหนอีกนี่ เฮ้ยเตียง อืม สวยแล้ว มืดแล้วด้วย เอาแล้วไงล่ะ อีกแล้วไหมล่ะ ว้าย ว้าย กูจะกรี๊ดทำไมเนี่ย โอ้โหซอมบี้ตายละตายละ โอ้โห สวยแล้วเรามาอยู่กลางทะเลทรายซะด้วย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว หนึ่ง เก่งไปหมดแล้วตอนนี้ขาอะไร โอเค ผมขออยู่ในนี้ไปก่อนก็แล้วกันเท่านั้น หวังว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีตัวอะไรมานะ โอเคผมขอปิดคลิปในนี้ก็แล้วกันเท่านั้นสำหรับ episode นี้นะครับผมในการเล่น Universe นะก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้า episode หน้านั่นเองโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye ละ bye
ตอนนี้อย่าลืม Fahad Gamer .ที วี ได้มีเพจ Fahad Gamer .ที วี นานแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตาม ก็อย่าลืมไปกดติดตาม พิมพ์ว่าใน Facebook ว่า Fahad Gamer .ที วี หลังจากนั้นกดค้นหาไป แล้วเราก็จะพบกับเพจเพจนี้ ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดติดตามเพจนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือจะได้รับเสื้อ Fahad Gamer .ที วี ก็เป็นไปได้ อย่าลืมไปกดติดตามกันล่ะ